การเป็นตัวเองที่สมบูรณ์แบบ คือการสำแดงการเป็นแบบฉบับของตัวเอง เพราะทุกคนในโลก ทุกบีอิ้งในจักรวาล เป็นประกายแสงหนึ่ง มาทำงานเป็นตัวแทนของพระเจ้า พระองค์แบ่งตัวเองออกมาเป็นอเนกอนันต์ ไม่เคยสร้างใครให้ซ้ำกัน การเป็นตัวเองอย่างมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญ ไม่มีคนอื่นเข้ามาเหลื่อมล้ำในการเป็นเรา เมื่อตั้งจุดศูนย์กลางภายใน เราจะพบกับพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายใน ณ ปัจจุบันขณะอันเป็นนิรันดร์ที่นี่ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องมีใครรับรองอะไรแล้ว หยุดการทำทุกสิ่ง หยุดแสวงหาใดๆ เป็นความศักดิ์สิทธิ์ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานไปเลย ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ในความเป็นไม่เคยบกพร่อง ทุกอย่างจะเปลี่ยนตามเรา คุณลักษณะเดิมคือแสงสว่างและความรัก เราจึงกลายเป็นสถานีบริการอยู่ในคลื่น 5 แล้วในรูปแบบของการเป็นตัวเองอันงดงาม คุณลักษณะเดิมคือแสงสว่างและความรัก เราจึงกลายเป็นสถานีบริการอยู่ในคลื่นมิติ 5 แล้วในรูปแบบของการเป็นตัวเองอันงดงาม คุณลักษณะเดิมคือแสงสว่างและความรัก เราจึงกลายเป็นสถานีบริการอยู่ในคลื่นมิติ 5 แล้วในรูปแบบของการเป็นตัวเองอันงดงาม